อำเภอเชียงของเป็นอำเภอที่มีประชากรและการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจค่อนข้างสูงดังนั้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการพัฒนาคุณธรรมแก่ประชาชนจึงเป็นจุดมุ่งหมายหลักที่ทางผู้บริหารให้ความสําคัญซึ่งเรามีกลยุทธ์ในเรื่องของการพัฒนาเราเรียกว่ายุทธศาสตร์5วงใจสายใยคุณภาพชีวิตนะครับซึ่งประกอบด้วยกลุ่มคน5กลุ่มนะครับก็คือเยาวชนสดใส สติสุขใจไวทำงานแข็งแรงสูงอายุสูงค่าเยียวยาผู้ได้โอกาสนะครับคนที่เป็นน้องน้องเยาวชนเราต้องดูแลเขานะครับดูแลเขาในแง่ของการป้องกันในแง่ของการสร้างภูมิคุ้มกันที่ไม่ให้น้องน้องเยาวชนต่างๆไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดนะครับกลุ่มสตรีนะครับ,ก,รนะรบก็จะเป็นกลุ่มที่มีบทบาทในเรื่องของการก่อเก,อกาครอบครัว นะครับกล่อมเกาสังคมเราก็ต้องมีมิติในการพัฒนาเขาให้ใหมีมิติในเรื่องผลคุณภาพชีวิตและคุณธรรมที่ทดีนะครับเราส่งเสริมเรื่องของการงดเหล้าเรื่องของการออกกําลังกายพอดีตําบลศรีนาชัยก็เป็นหมู่บ้านศินหะได้รับนโยบายจากท่านนายอำเภอก็ได้ไปประชุมกับผู้นําในตําบลศรีนาชัยทุกหมู่บ้านให้งดเหล้าเข้าพรรษาตลอด3เดือน ก็ได้ผลประมาณ80%อย่างน้อยก็เป็นสุขภาพของตัวเก่าให้มันดีขึ้นโครงการออกกำลังกายต้านโรคร้ายในชุมชนเป็นโครงการที่ในในอำเภอทัศนัยสุธพจน์นะคะได้ดําริขึ้นมาแล้วก็มา ให้พวกเราเนี่ยได้ร่วมกันออกแนวคิดว่าเราควรจะทํำยังไงมันเป็นการที่แบบ่กระตุ้นให้ชุมชนแต่ละชุมชนได้ได้หันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพในเรื่องการออกกําลังกายทุกเพศทุกวัยนะคะเราก็จะขอแกนนาหมู่บ้านละสองคนส่วนใหญ่ก็จะมากันเลยเต็มไปหมดเลยและในส่วนตัวเองเนี่ยก็ไปสอนทุกตำบลในอำเภอเชียงของนะคะก็จะเห็นแต่ละกลุ่มที่เราไปสอนเขาโพส และเขาโพสท,ทุกวันเลยวันนี้มาออกกำลังกายนะอันนี้เราถือว่าเป็นความสำเร็จของโครงการที่บอกว่าออกกำลังกายต้านโรคร้ายในชุมชนช่วยให้พวกเราที่ไปออกกำลังกายเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะคะส่งเสริมในเรื่องของภาวะจิตใจของพวกเราบางครั้งเนี่ยการทำงานก็ทำให้เกิดความเหนื่อยล้านะคะหรือว่าในเรื่องของสุขภาพช่วยส่งเสริมให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจะคะ่ะ เป็นกลุ่มที่เป็นพลังที่เราอยากจะปลูกขึ้นมานะครับดันั้นเราให้ความสำคัญเรามีโรงเรียนผู้สูงอายุในทุกพื้นที่ตำบลเลยนะครับเพื่อที่จะดูแลผู้สูงอายุของเราให้เป็นผู้สูงอุที่มีคุณค่านะครับแล้วก็ไม่เป็นภาระแก่ชุมชนนะครับสุดท้ายก็คือกลุ่มคนที่ดูแลตัวเองไม่ได้นะครับเป็นกลุ่มคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเป็นผู้ยากไร้เรามีกองทุนเครื่องมือแพทย์ของในทุกๆตำบล โดยมีพี่ๆทีมสหวิชาชีพคอยให้บริการและช่วยเหลือในยามฉุกเฉินการดําเนินงานของเราเนี่ยจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลทั้งมิติของเรื่องของกายจิตวิญญาณและความเป็นอยู่สังคมของอคนตำบลบนเรืองเน้นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยเรามีเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ระดมทุนมาจากของ ภาคประชาชนเป็นส่วนใหญ่สําหรับผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับในเรื่องของผู้ป่วยที่ไม่สามารถที่จะมาะรับบริการที่เราพสต่อของเราเราก็จะมีจัดเรื่องของทีมสหวิชาชีพเข้าไปดูแลนะครับให้ได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุมนะครับพวกเราดูแลดูแลกันในทุกมิติมิติเรื่องของพี่น้องประชาชนจะต้องมีความปลองดองสมัรสมานสามัคมค,มค,มค,คีนะครับแล้วก็มิติสุดท้ายก็คือเราจะต้องมี ธรรมนูญหมู่บ้านบังคับใช้อย่างจริงจังถือว่าเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมจะต้องมีการปรับใหม่กันส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยถนนคปในเรื่องของการสวมหมวกนิรภัยในเรื่องของหมอกันไฟป่าส่งเสริมการท่องเที่ยวในเรื่องของศิลปะการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆให้มีความสวยงามอะไรเงี้ยก็พัฒนาจากชุมชนขึ้นมาเป็นตำบลแห่งความสุขขึ้นมาเป็นอำเภอแห่งความสุขจังหวัดแห่งความสุขสะอาดปลอดภัยนาโยนนะครับซึ่งมันก็เป็นมิติในเรื่องของการส่งเสริมการทำความดี นายอำเภอแปดทิศคิดแบบมียุทธศาสตร์ทำแบบบูรณาการกล้าคิดกล้าทำกล้านำกล้าเปลี่ยนแปลง